สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดพังงานะครับถ้าไม่มาพักผ่อนที่สวนสมเด็จย่าหรือสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับก็ดูจากอะไรอยู่นะครับเพราะว่าสวนสมเด็จย่านี่จะเป็นอะไรที่จัดและออกแบบตกแต่งไว้สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมนะครับว่าภายในบรรยากาศสวนสมเด็จย่ากลางเมืองพังงาเลยเป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมครับภายในสวนสมเด็จย่านะครับก็จะมีเป็นลักษณะของภูเขาอยู่ภายในสวนนะครับซึ่งในภูเขานี่ก็จะมีถ้ำนะครับด้านหลังของพี่ชลีเดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของภายในสวนสมเด็จย่านะครับสวนสมเด็จย่าจะมีลักษณะโดดเด่นก็คือภูเขาลูกนี้แหละครับซึ่งด้านล่างของภูเขานะครับก็จะเป็นถ้ำลอดเลยภายในถ้ำก็จะมีเป็นน้ำนะครับเป็นแอ่งน้ำเป็นลำธารนะครับซึ่งทางจังหวัดเขาจัดให้เป็นทางเดินคดเคี้ยวคล้ายๆเขาวงกตซึ่งสวยงามมากๆถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาในจังหวัดพังงานะครับอย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวมาชมสถานที่สวยๆนะครับที่สวนสมเด็จย่าหรือสวนพระศรีนครินทร์ครับ